เอาไปให้แล้ว มาสิ
ไป
นี่มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสอง
นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะ เอาให้พี่เขา
ไหน
เอาไหมเอามาเอามาใกล้ๆ เอาแม่พาไป
อันนี้
อ่าโอเคอันนี้อ่ะให้พี่เขา
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
อืม เอาเอาไม้ไปด้วยเหรอเราอะ เอาไม้คืนเราก่อน
โอเคขอไม้คืนพี่ลิง พี่ลิงขอไม้หน่อย
เฮ้ย กินแบบนี้อะไร
อืมอ่ะกินแบบนี้อะไร
ได้ของหรือเปล่า
อืม อ่ะพี่เกดนะพี่เกดเอาให้ อ่า นู่นพี่เกดเอาให้เลยพี่เกดเอาให้ตัวนี้
อันนี้
อ่ะจับ เอาให้เร็วนั่นไง ให้พี่ลิงก่อนเร็ว พี่ลิง
ลองชิม
ลองชิมด
ลองูชิม ลองชิมดู รสชาติเป็นยังไง เอาไหม เอ้า
เอาอะไรคะนี่ไง
ไหน
นี่ไงอ่ะ อ่า
อันนี้ไป
โอเคโอเคไม่เอาไม่เอาอย่า
อืม
เอ๊ะ